มีคำถาม เชิญ
ขอโอกาสครับ
ว่าไง
อินทรีย์ภาวนา ว่าไปตามตรงแล้วเนี่ย ถ้าสสมาธิ หลังจากที่เราทำอานาปานสติเนี่ยครับ สมาธิที่เกิดขึ้นตั้งแต่รูปสัญญาในระดับ
อืม
แค่หนึ่ง
อ่าฮะ
ปฐมฌานหรือทุติยฌานลักษณะอย่างนี้
อืม
ถ้าเป็นไปอย่างที่องค์ศาสดาตรัสไว้ก็คือ ทุกทุกขินทรีย์ดับกับโทมนัสสินทรีย์ดับ
อืม
ถ้า ทุติยฌานปรากฏขึ้นจริง แปลว่าเราต้องผ่าน เรื่องของข้ามเรื่องของทุกกายกับทุกใจ
อืม
ดังนั้นการนั่ง ลักษณะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงลักษณะนี้ จริงๆตอนถอนออกมาใช่ไหมครับถึงจะรู้สึกว่ามันเจ็บแต่ตอนที่ยังอยู่
อืม
ในในฌานสองลักษณะอย่างนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันจะต้องไม่ปรากฏอะไรเลยเสียงก็เหมือนกันไม่ไม่สามารถที่จะมา
อืม อืมอืม
รบกวนเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เป็นการวัดอินทรีย์ภาวนา อินทรีย์ของการภาวนาได้ดูได้เหมือนกันใช่ไหมครับว่า
อืม ระดับหนึ่ง
อ่า
ใช่ เพราะถ้า ถ้า จิตเป็นสมาธิจริงมันมันไม่รู้สึก ไม่ไม่ไม่รู้สึกถึงอาการเจ็บปวดอะไร
อืม อืม
นะอืม
นิวรณ์ห้า
อืม
ดับ
ดับ
ก็เกาะลมหายใจอย่างเดียว
ใช่ ใช่ยิ่งไม่มีเลย
อืม
อืมมันเดี๋ยวมันจะรู้ตัวมันจะสดชื่นมันจะรู้ตัวตลอดไง
อืม
อืม อืม
ก็อันนี้เรียกว่าสมยวิมุตติ
ใช่ ใช่
เกิดแต่ในสมัยเลยนะครับ
ใช่ หรือก็จะเรียกว่า สุญญตา อ่า
อ๋อ
ก็ได้หรือจะเรียกว่า อ่า สันทิฏฐิกนิพพาน
อืม
หรือสันทิฏฐิกธรรม
ครับ
หรือตทังคนิพพานหรือตทังคนิพุโต นี่
อืม
ก็ก็ใช้เหมือนกันหมด
อันนี้สงบสงัดทั้งกายและทั้งนามเลยทั้งนามทั้งกายเลย สงบสงัดหมดเลย
ก็ก็
ถ้าเราเกาะลมได้
อ่าก็อยู่ที่ที่ที่ระดับของ ของสมาธิที่เข้าไป
อืม
อืม อืม
สาธุครับ
สิ่งที่ คนนั้น ต้องคอยทำก็คือ ต้อง ต้องเห็นการเกิดดับ แต่ถ้าเราเห็นการ การเกิดดับแล้วเนี่ย มัน มันก็จะเหมือนกับว่าเราเราก็จะคอยละนันทิอยู่ตลอดอยู่แล้ว ไม่ให้มันไหลไปพอไหลปุ๊บกลับปุ๊บกลับตรงเนี้ยเราก็ดูได้ว่า ว่าเราเร็วขนาดไหน
อยู่ในกระบวนการของการเกิดดับ
ใช่ ใช่ ก็จะเป็นการเห็นการเกิดดับใน ในสมาธิ
อืม
ที่พระเจ้าไล่เลียงสมาธิไปแล้วก็บอกว่า แต่นั้นตามเห็นขันธ์ทั้งห้าเนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลก อย่างนี้
ติดไหมครับพระอาจารย์ครับมีโอกาสติดเหมือนกันนะครับติดตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหาย
ใช่ ใช่ ก็ไม่ถ้าถ้ายังเห็นการเกิดดับอยู่ก็ก็ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้าไม่เห็นการเกิดดับอยู่ก็จะจะพอใจใน อัสสาทะของสมาธิ
สมาธิ
ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ผล
ก็ อ่า อืมพระพุทธเจ้าก็จะจะตรัสไว้สองมุมคือไม่ควรกลัวควรทำมากเจริญมาก
อืมครับ
อย่างนี้แต่ก็บอกว่า เธอยังไม่ได้อยู่ด้วยธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะ อืม
อืม
อยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข
อืม
เท่านั้นหรือเครื่องอยู่สงบเท่านั้น
ก็คล้ายๆกับยังไม่เต็มที่ ยังไม่สุดเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขัดเกลากิเลส เพราะการขัดเกลากิเลสต้องเห็นเห็นการเกิดดับ
อืม
นะ
อืม
หรือหรือการที่เราละนันทิ โดยที่เรามีจุดมุ่งหมายรู้แล้วล่ะว่าเราจะละ อุปติปฏิลาภิกานี้หรือละภวะปฏิลาภิกานี้อันเนี้ยจุดมุ่งหมายชัดเจน
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทำเครื่องขัดเกลาโดยตรง
อืม
อย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วในขาของอินทรีย์ของวิปัสสนา
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเกิดดับที่ที่ท่านอาจารย์ได้ตรัสตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้เลยก็โดยตรงเลยใช่
ซึ่งก็ หมายความว่าถ้าอินทรีย์ที่ไวว่องไวเนี่ยดุจกระพริบตาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็คือละทิ้ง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 ไป ตั้งแต่อุปติไล่ขึ้นไปเรื่อย
ใช่ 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 ใช่
ๆสาธุครับ
ขอโอกาสครับอาจารย์ อุปติลาภิกานิคือการเกิดเหรอครับ
ผูกติดกับอารมณ์ไปละเกิด
เป็น
ใช่อุปติหรืออุบัติคือเกิด
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสัญโยชนะเอ่อ ที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้สองอัน อุป
ภาวะ
เอาภาวะภพ
ภาวะอ่า
ก็คือหมายถึงยังไงฮะหมายถึงเราหลุดไปคิดแล้วอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเราเรารู้ลมหายใจใช่ไหม พอหลุดพัวไปเนี่ยขณะที่กำลังหลุดพัวไปเนี่ยเนี่ยภาวะปฏิลาภิการนี้ คือมันโน้มไปสู่อารมณ์ พอเป็นภาวะเนี่ยพอจับพอโน้มไปพัว
เป็นอุปติ
ผูกต่อทีเนี้ย
ถึงเรียกว่าอุปติ
อ่าอ่าอุปติปฏิลาภิการนี้สัญโยชนานี้อ่า ตัวที่ไปปื๊ดไปนี่ภาวะปฏิลาภิการนี้สัญโยชนานี้ อ่า
แล้วถ้าคนที่เขา ทำความสงบ คืออาจจะ ไม่ได้มีความสุขอยู่กับการนั่งสมาธิ
อือฮึ
แต่เขาพยายามนั่งแต่เขาไม่เห็นว่า
อือฮึ
เกิดความสุขสักเท่าไหร่แต่จะเห็น
อือฮึ
ว่าจิตเนี่ย มันหลุดไปมากกว่า
อือฮึ
สิ่งนี้เป็นพวกที่เรียกว่าวิปัสสนาใช่ไหมฮะ คือจะจะเห็นว่ามันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บตลอด
ก็ ก็อยู่ที่หลุดไปแล้วเอากลับมาไหม แค่นั้นเอง ถ้าหลุดไปแล้วไม่ได้เอากลับมาก็ก็เพลิน มีนันทิ นะแต่ถ้ารู้จักเอากลับมาตลอดจะช้าจะเร็วไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่ขอให้ ให้เอากลับมา ก็แสดงว่ากำลังเป็นผู้ที่ ละอุปธิสลัดคืนอุปธิละ อืม
แล้วคนพวกนี้เขาต้องไปถามใครครับเพราะว่าใน หนังสือวิปัสสนา
อืม
สมถะวิปัสสนาให้ให้เขาบอกว่าให้ไปถาม กับอีกพวกหนึ่งที่เป็นพวกตรงข้ามครับที่เขาไม่เห็นว่าจิตมาจิตไปแต่ว่าเขามีความสุขอยู่กับสมาธิ แล้วเรา
อ๋ออันนั้น
ทีนี้เราเราจะไปรู้ได้ไงว่า
อันนั้นถ้าเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้อีกมุมหนึ่งก็ให้เขาเข้าไปถาม แต่ถ้าเขามีแล้วเคียงคู่กันไปก็ไม่ต้องไปไม่จำเป็นจะต้องไปอะไรเพราะก็รู้จักแล้ว อ่า
อย่างถ้าเกิดเอาตัวผมเองเลยถ้ามองจากตัวผมเองผมได้ได้ทั้งสองแบบแต่ว่า
อืม
มันมันอยู่มันเป็นช่วงบางช่วงก็เรามีความสุขบางช่วงก็เห็นว่ามันมันไปมันมาอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่เป็นไร
ก็แปลว่าได้ครบแล้วก็แค่ทำให้มากไปเรื่อยๆ
ใช่ทำให้มากเจริญให้มากแค่นั้นเอง
ครับ ทีนี้มันมีมีอีกอันนึงฮะเป็นเรื่องของ ทักขิณา
อืม
ผมไม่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 มั่นใจว่าผมเข้าใจถูกไหมว่าคือ เป็นการให้ทานในเขตภริยาเจ้าทั้งหลาย
อืม
ถึงเรียกว่าทักขิณาถ้าให้ทานในอื่นไม่เรียกหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่หรอกที่พระองค์ตรัสเรื่องทักขิณา ทักขิณาปาติกปุคลิกสิบสี่ไง ไล่ตั้งแต่เดรัจฉานนะอ่ะเราไม่เรียกหรอกอย่างนี้
ไม่ ไม่ไม่ไม่เคยอ่าน
อืมใช่ไหม
แปลว่าให้ทานปกติใช่ไหมฮะไม่ได้คือใช้แทนคำว่าให้ทานได้ไหม
เป็นลักษณะของให้การให้ ให้เฉพาะบุคคลกับ ให้ในสงฆ์ ให้เฉพาะ บุคคลเนี่ยคือปาติปุคลิมีสิบสี่ สิบสี่บุคคลไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานขึ้นไป นะ ถึงพระพุทธเจ้า นะแล้วก็ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยเจ็ด เจ็ดแบบ
ให้ผมกลับไปทบทวนอันนี้เอาเองปาติกบุคลิก
ใช่ใช่ก็ไม่มีอะไร
ครับ แล้ว การอุทิศนะฮะ
อืม
เพราะว่ามีบอกอยู่ สองสาม จุดอย่างเช่น
อืม
กุลบุตรเนี่ยพึงนิมนต์พระอริยเจ้าเนี่ยเข้าไป
อ่า
ฉันในที่ที่ตัวเองอยู่
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ให้ ทำพระสูตรนี้ใช้คำว่าทักขิณาครับ
อืม
แล้วก็ ให้เธอเนี่ยอุทิศให้แก่เทวดาที่อยู่ในที่นั้นๆนะเมื่อเทวดาอนุเคราะห์ตอบกุลบุตรนั้นก็จะเป็นผู้เจริญในที่ทุกเมื่ออย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยไม่เข้าใจว่าเวลาเราจะอุทิศเนี่ยเรามีกระบวนการทำแค่ไหนยังไงบ้าง
เจตนาแค่นั้นเองถ้าดูดูตามพระสูตรแล้วก็แค่เจตนา นะ ตั้งเจตนาคือสร้างสร้างเหตุแล้วก็ตั้งเจตนานะ
หลังจากที่ถวาย ภัตตาหารเรียบร้อยแล้วก็
ก็จะเป็นทักขิณาที่ที่มีผู้รับ นะถ้าดูถ้าดูแล้วเนี่ยคือเป็นทักขิณาที่มีผู้รับไม่ใช่ไม่มีผู้รับ ถ้าไม่มีผู้รับก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
เรื่องอุทิศแค่เจตนาอย่างเดียว
ก็ ถ้าดูตามพระสูตรก็มีแต่เจตนาก็ไม่มีอย่างอื่นละ คือสร้างเหตุแล้วก็มี ระบุเจตนาคือตั้งใจโดย ตั้งเจตนาอุทิศ
ครับ
อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งในเล่มของสมถะวิปัสสนานี่แหละที่เป็นอานิสงส์ครับในการบรรลุ
อืม อืม
การแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก แล้วในนั้นเนี่ยในข้อที่ของอาเทอาเทศนาปริหารที่พระองค์บอกว่าเธอย่อมกำหนดรู้จิตของสัตว์อื่น
อืม อืม อืม
ว่าจิตมีราคะย่อมรู้ว่าจิตมีราคะจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเธอย่อมรู้ว่าจิตหลุดพ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คำถามก็เกิดเกิดความสงสัยขึ้นว่าอ้าวแล้วเราจะไปขัดกับ พระสูตรที่พระองค์บอกไหมว่าเธอเนี่ยย่อมไม่ถือประมาณในบุคคล ที่ตรัสกับพระนนท์ครับ จะขัดกันไหมเพราะว่าเขาทำได้ แต่พระองค์บอกว่าเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นที่ทำได้
ไม่มันไม่เที่ยงอ่ะ
อ๋อ
ก็รู้อยู่แต่มัน นิจจังไหมล่ะ
รู้แต่ไม่แม่นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็เปลี่ยนได้อ่ะ อย่างที่ หรือรู้ไม่สุด หรืออนิจจัง นะ
อ๋ออย่างยกยกตัวอย่างเช่นพวกพราหมณ์ที่เขาไปเห็นคนที่ทุศีลอ่าเป็นคนที่มีศีลแล้วตกนรกอะไรแบบเนี้ยเผื่อเขามองไม่หมดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจะเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม อืมอ่าอันนั้นก็ก็ใช่อย่างหนึ่งคือกรรมที่อยู่ข้างหลังเขาไม่เห็นกรรมหลังจากนั้นเขาไม่เห็น แล้วก็ อย่างถ้าตัวอย่างที่คนนั้นไงก็ยกมาให้ฟังบ่อยๆที่ ที่เขารู้ว่า ภิกขุรูปเนี้ย ตั้งอยู่ในปฐมฌานทุติยฌานอ่าเสร็จแล้วก็บอกอ่ะเดี๋ยวจะ หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ก็พูดทิ้งไว้แค่นี้ อืม ภิกขุก็เลยเลยไปถามพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า อ่าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะระลึกถึงคุณแห่งเนกขัมมะได้แล้วก็ จะกลับมาใหม่กลับมาบวชใหม่แล้วก็ได้เป็นอรหันต์ด้วย ก็พยากรณ์ไม่ไม่ไม่สุด
อ๋อ
พยากรณ์แล้วให้คาแล้วเป็นปัญหา อืม
พระองค์เลยห้าม
อืม
ไม่ให้ทำ
ได้
ขอบคุณครับ
แต่ที่ถ้าพยากรณ์ผู้ที่เดินมรรคอยู่เนี่ยอย่างสมมติพยากรณ์ผู้ที่ ละภวะปฏิลาภิกานิอุปติปฏิลาภิกานิอยู่ยิ่งพยากรณ์ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเปลี่ยนตลอด พอคิดปุ๊บเขาทิ้ง ปุ๊บคิดใหม่ทิ้งอย่างเงี้ย ไอ้คนนี้ก็เห็นจริงเห็นตั้งแต่ที่พระเจ้าพูดเรื่องอาเทศนาปฏิหาร พวกประเภทที่สามกับสี่ พวกประเภทสามเห็นวิตกวิจารพวกประเภทสี่เนี่ยเห็นมโนสังขาร แล้วก็จะรู้ว่าลำดับของวิตกวิจารเนี่ยจะเป็นอะไร อย่างเนี้ย ซึ่งก็ก็เป็นแค่ความรู้ของปุถุชนก็ไม่แน่ อืมก็รู้อะรู้ตรงนั้นอะรู้ว่าเป็นอย่างนี้แต่ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ อืม
และมีอีกอันหนึ่งครับที่ผมมีปัญหาอยู่คือ อ่า คือผมรู้สึกว่าผมอะ ทำตามคำพระศาสดาได้สองแค่สองแง่มุมก็คือตัว อ่าการภาวนากับการรักษาศีลส่วน เรื่องการให้ทานเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยสะดวกครับ
อืม
มันมันอาจจะ อยากจะทำแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้า ดูจากพระสูตรหลายๆอันแล้ว เราทำอันเดียวคือภาวนาเนี่ยเราจะได้ครบหมดทุกอันใช่ไหม
อืม
ครับเท่าเท่าที่ใคร่ครวญ
ก็เราก็ทำมหาทานชั้นเลิศรักษาศีลไป นะก็เป็นมหาทานชั้นเลิศละ ทานการให้เนี่ยให้วาจาที่ไพเราะ ให้ต้องหลายอย่างเนี่ย
แต่ก็จะขาดธรรมของคฤหัสถ์ใช่ไหม ตัวที่ขาดการบำรุง
ก็อยู่ที่เราจัดสรรเนี่ย ถ้าโยมจัดสรรเป็นมันก็ได้จัดสรรไม่เป็นมันก็ คิดไม่ออกไง
ครับ
ใช่ไหมเพราะพระเจ้าก็แบ่งให้แบ่งทรัพย์เป็นสี่ส่วนอยู่แล้ว ใช่ไหมมีส่วนหนึ่งที่จะ บริจาค แล้วก็บริจาคเนี่ยเพื่อชาติก่อนด้วย นะช่วยชาติช่วยสังคมก่อนด้วยก่อนที่จะมาบริจาคถึงสมณะ ซึ่งเราก็ก็แบ่งสัดส่วนได้พระเจ้าก็ให้แบ่งสัดส่วนไว้ อืม ก็เราอาจจะแบ่งสัดส่วน เราเราไม่แบ่งสัดส่วนข้อสามข้อสี่เลย อาจจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองรวบหมด ใช่ไหม เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย
ครับ
เรารวบไปสี่ข้อเราขาดข้อสามข้อสี่ อย่างเงี้ยอ่า
แต่
ก็เป็นได้
แต่ในตัวที่เป็นผลของทานนะครับที่เป็นผลที่เลิศในเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะวัดเนี่ยเนื้อนาที่เลิศน่าจะมีผลมากกว่าใช่ไหมครับ
อืม อืม ก็มีผลก็มีมีอานิสงส์มาก แต่ถึงจะมากแล้วถ้าวางจิตผิดก็เท่านั้นน่ะก็ยังไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มันสำคัญที่วางจิตถูกต้องนะ อืม ถ้าวางจิตถูกก็ ก็ปรินิพพานได้
รู้สึกว่าไม่ค่อยฉลาดเหมือน <laughs> รู้สึกตัวเองโง่ช่วงเนี้ยครับ
อืม
ยังไม่มีปัญญามองอะไรพิจารณาอะไร ได้ขาดหนัก
ก็ ถ้ารู้ว่าเรายังไม่ฉลาดก็ต้องฝึกละนิวรณ์ห้าเยอะๆ เพราะพระเจ้าบอกปัญญามันก็จะมา อ่ามันก็มาเองเราก็คอยละอกุศลเรื่อยๆอกุศลเรื่อยๆ
มีอีกพระสูตรหนึ่งที่ ที่คิดว่าผมน่าจะเข้าใจถูกก็คือตัวบุรุษผู้มีตาสามจำพวกครับ
อืม
ที่ตาบอดบ้างตาข้างเดียวบ้างและตาสมบูรณ์บ้าง
อืม
ถ้าเจริญ สัมมาสมาธิหรือว่า ทำอานาปานสติเนี่ยจะได้ครบ ทุกทุกแบบใช่ไหมครับหมายถึงจะได้เป็นผู้มีดวงตาสมบูรณ์ได้
ใช่ได้อยู่อืม
แล้วพระสูตรนี้ก็จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่พระองค์บอกว่าพวกเธอพึงเจริญสัมมาสมาธิเถิดเมื่อเจริญสัมมาสมาธิแล้วเธอย่อมรู้ซึ่งความจริงอันประเสริฐ
อืม อืม
สี่อย่าง
ใช่
สองอันรวมกัน
อืม
ขอบคุณครับ
หมดคำถามแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเสาค่ำ มีอีกหน่อยใช่ไหมคำถามสุดท้าย เชิญ
ขอกราบพระอาจารย์นะครับ
อือฮึ
เอ่อพอดีมี มีหลานชายครับหลานชายเป็น
อืม
มะเร็งในสมอง
อ๋อ
ทีนี้ เราก็ไม่ได้หวังว่าจะรักษาให้เขาหายครับ
อืม
อืมผมจะ สอบถามพระอาจารย์ว่าเราควรจะใช้พระสูตรเดียวกับที่ แนะนำผู้ใหญ่ไหมครับหรือว่ามี
แนะนำผู้ใหญ่คือ
อย่างผมเนี่ยเคยเคยแนะนำผู้ใหญ่ที่ป่วยครับ
อ๋อ
ให้เขารู้ถึงลมหายใจเข้าออก
อือฮึ
ครับ
ได้
ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าเด็กเนี่ยเราใช้อันเดียวกันได้ไหมครับ
อืม อ๋อเหมือนกันเหมือนกันได้หมด
อ๋อครับ
อืม
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
ได้ เพราะว่า ความแก่กล้าของอินทรีย์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เด็กหรือผู้ใหญ่อยู่ที่ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ซึ่งถ้าเขามีมาเก่าเนี่ยถึงเด็กเขาก็คือมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อืม ใช่ หน้าที่ของเราคือเปิดคำศาสดาให้ให้เขาเลย นะอืม ช่วงบ่ายก็นั่งสมาธิกันเป็นหลักนะ นี่ เผื่อคราวหน้าเตรียมไว้สักสองชั่วโมง นะ ก็เราจะได้ทั้งสองอย่างไปคู่กันไป นะ งั้นก็วันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มา ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคตก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ